ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยสมาชิกกลุ่มลายเสียงทุกกลุ่ม แล้วก็ท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 10 มีนาคม 2568 ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยมาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 16 มีนาคม 2568 นะครับซึ่งจะทำการแข่งขัน ในเวลาประมาณสักบ่าย 2 โมงครึ่งจากห้องส่องช่อง7สีนะครับซึ่งผมเองก็เดินทางไปพากย์ให้กับฟังในเวทีช่อง7สีเหมือนเดิมนะครับนะสำหรับผลงานการพากย์ของช่อง7สีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับคู่ที่ 1นี่คือเป็นการชกกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงเทียนหลวงกับก้องสนั่นนะครับมวยคู่นี้นี่ผมก็ชอบไปที่ทางด้านของเทียนหลวงนะครับนาเรตเปิดอยู่ที่ประมาณสัก 3-1 ได้นะครับ แต่ว่าขึ้นไปนี่ไม่ได้สั่งให้เข้าทางด้านของเทียนหลวงนะครับนะรอยันไหนยันกันเลยนะรอยันเสมอนะเหตุที่ไม่ให้เข้าเนื่องจากว่าทางด้านของก้องสนั่นไม่เคยแพ้นอกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนะครับผมก็เลยอ่านตั้งแต่ก่อนมวยชกว่าคู่นี้ชกกันยัน5ยกนะครับไม่จำเป็นต้องรีบเข้านะ มวยคู่นี้ก็ให้เข้าไปที่ด้านของเทียนหลวงนะครับแล้วก็มีราคาดีๆก็ให้แต่งตัวซื้อขายบางทุนกันไปนะครับนะก็ทางด้านของก้องสนั่นก็พลิกชนะไปด้วย2-1 เสียงนะครับนะคู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมาใครอยู่ฝั่งไหนก็ออกตัวได้นะครับสำหรับมวยคู่ที่1นะ คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านจากล่าศูนย์แดงห้วยต้มพุทธฝ่ายน้ำเงินนำขบวนปอหอมกลิ่นมวยคู่นี้ผมชอบไปที่ด้านของนำขบวนนะครับนะแต่ว่าเดทเปิดประมาณ 2-1 5-2 ประมาณนี้ก็ ยังไม่ให้เข้าครับนะให้เข้าตอนจังหวะยันไหนยันกันนะครับนะจังหวะตกเป็นรองด้วยอะไรประมาณนี้นะครับนะแล้วก็ทางด้านของนำขบวนก็เป็นฝ่ายชนะไปในยกท้ายๆนะครับนะก็เป็นมวยเด็ดตัวเดียวเล่นด้วยนะครับสำหรับทางด้านของนำขบวนนะครับคู่ที่3นี่ผมชอบไปที่ทางด้านของไข่มุกขาววันของโอมนะเพราะด้านอัยรากระเป๋าลิงบี้ครับนาเรตเปิดนี่ก็ ทางด้านของไข่มุกขาวก็เป็นต่อประมาณสัก 10-9 5-4 นะครับนะก็ชอบแดงนะคู่นี้ก็ถือว่าเสียนะครับนะเพราะว่า <coughs> รองแล้วไม่มานะครับไม่ได้เข้าตอนต่อด้วยนะให้เข้าตอนที่เป็นรองด้วยนะครับปรากฏว่าทางด้านของไข่มุกขาวนั้นหมดแรงปลายๆนะครับก็แพ้ขาดลอยนะครับนะแต่ว่ามวยคู่นี้ก็ถือว่าชกกันสนุกเลยนะครับ คู่ที่4นี่ผมก็ชอบไปที่ด้านของสิงห์ดำยุทธสุราชนะครับนะก็สั่งให้เข้าคือให้เชียร์ทางด้านสิงห์ดำตลอดนะครับนะสิงห์ดำตลอดมวยคู่ขี้สูสีก็สั่งให้สิงห์ดำตลอดเพราะว่าไม่เคยสั่งให้เข้าทางด้านของเหนือธรณีนะครับมวยคู่นี้อาจจะมีดราม่าแต่ว่าตามสายตาผมได้พากอยู่ในเวทีผมเห็นว่าทางด้านของฝ่ายแดงนี่เตะเข้าทุกเม็ดเลยนะเตะซ้ายนี่เข้าทุกดอกเลยนะครับนะเนื่องจากว่าทางด้านของ ที่ผมวิเคราะห์ไว้นะครับนะเหนือธรณีเป็นมวยที่แพ้มวยซ้ายนะครับจะบังซ้ายไม่เป็นนะบังซ้ายไม่เก่งนะทางด้านของสิงห์ดำก็เตะเอาเตะเอานะครับนะเพียงแต่ว่าติดสองถอยไปนิดหนึ่งในวิธีสถานการณ์บีบนะว่าหนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียวนะครับนะแต่ผมก็ยังยืนยันว่าสิงห์ดำไม่มีแพ้นะครับอาวุธมวยนี่ ถือว่าชนะเห็นชัดนะครับนะลูกที่ชนะชัดเจนก็คือลูกจากนี่นะครับนะก่อนที่ทางด้านของสิงห์ดำจะจากออกจากตัวของทางด้านเหนือธรณีนี่เตะซ้ายแล้วฉากออกทางด้านของเหนือธรณีโต้คืนไม่ได้นะครับนี่คือลูกที่ชนะอย่างชัดเจนนะครับนะกรรมการไม่สามารถที่จะให้ทางด้านของเหนือธรณีชนะได้ด้วยลูกนี้แหละครับนะเตะแล้วก็ฉากออกทางด้านเหนือธรณีโต้ไม่ทันก็กลายเป็นตัวแพ้ทันทีนะครับนะคู่นี้สมาชิกก็สบายๆกันไปนะครับนะสำหรับผลงานการพากย์ของสัปดาห์นี้ก็ถือว่า สมาชิกก็ร่ำรวยกันไปเหมือนเดิมนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยนะครับนะก็ถ้าหากว่าสนใจตัวช่วยนะครับเดินเข้าตู้ยังไม่มีเขาเรียกว่าตัวชี้ตัวช่วยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะก็ดูว่าสู้เขาไม่ได้ตัวนู้นตัวเชียร์มาช้านะข้อมูลมวยก่อนชกมีน้อยนะถ้าอยากจะฟังผมภาคมวยนะครับนะก็ผมภาคเสาร์อาทิตย์นะภาคคนเดียวนะไม่ฝากใครภาคด้วยนะครับภาคเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นวันเสาร์3ช่องและก็วันอาทิตย์3ช่องนะครับนะมวยหู VIP พวกครั้งก็เวทีเดือนละ 1,500 บาทสัปดาห์ละ500 บาทรายวันก็วันละ300 บาทแต่ถ้าเกิดว่าฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวก็เดือนละ 1,000 บาทนะครับมวยหูผ่านกล่องเดือนละ 1,000 บาทสัปดาห์ละ300รายวันวันละ200 บาทแต่ถ้าเกิดว่าฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวก็เดือนละ600 บาทนะครับและเสียง VIP พวกเครื่องเวทีไม่ผ่านกล่องนะครับนะไวกว่ามวยหูที่ภาคอยู่ที่บ้านนะครับมาผมย้ำเลยว่าไวกว่ามวยหูที่ภาคอยู่ที่บ้านไวกว่าลายเสียงที่ภาคอยู่ที่บ้านนะครับนะไวกว่ามวยหูก๊อปลายเสียงก๊อปเลยนะเพราะว่าไม่ได้ผ่านกล่องให้เสียเวลานะครับนะภาคกันในเวทีก็เดือนละ400 บาทนะครับใน400 บาทชอบแบบไหนอย่างไรนะก็สามารถที่จะสมัครกันได้เลยนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ไม่อยากจะจ่าย คืออาจจะลุ้นเชียร์มวยไม่เยอะนะครับนะก็เป็นรายวัน ก็ถ้าฟังมวยหูพีผมพกเครื่องเข้าเวทีเฉพาะช่อง7ช่องเดียวนี้ผมคิด150 บาทนะครับเนื่องจากว่าเสียสละเครื่องให้1เครื่องนะแล้วก็ถ้าเป็นมวยหูผ่านกล่องฟังเฉพาะช่อง7ช่องเดียวผมก็คิด100 บาทนะครับนะถ้าฟังผมภาคในเวทีการันตีว่าไม่เป็น2รองใครอย่างแน่นอนนะครับวันอาทิตย์ที่ผ่านมามีคนฟังผมภาคมวยช่อง7ประมาณ700กว่าคนนะครับนะกลุ่มลายเสียงนี่3กลุ่มแล้วก็มวยหูทุกอย่างเลยนะครับนะก็รวมกันประมาณสัก700กว่าคนนะครับนะเพราะฉะนั้นผมอาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังแต่ว่าคนฟังผมภาคมวย700กว่าคนต่อสัปดาห์ในคนฟัง700กว่าคนนี้ถือว่าเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของผมที่จะต้องหาข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์มวยก่อนชกโดยละเอียดนะครับเพื่อให้ทุกท่านสามารถนำข้อมูลไป ประกอบการพิจารณาตัดสินใจในการลงทุนนะครับถ้าชอบแบบไหนอย่างไรก็สามารถโทรไปสมัครกันได้ครับ 0827511988 นะครับ 751 1988 โทรไปครับนะนี่สมัครกันตั้งแต่เนิ่นๆนะครับการันตีว่า เต็มตลอดนะครับนะเต็มทุกสัปดาห์นะครับนะสมัครตอนนี้การันตีได้ฟังผมภาคมวยอย่างแน่นอนนะครับ <coughs> สำหรับท่านใดที่เดินทางไปสำหรับท่านใดที่อาจจะมีธุระปะปังหรือว่าต้องการไปพักผ่อนนะแล้วก็หาสถานที่พักนี่ผมเองก็แนะนำนะครับนะที่โรงแรมชัยนาทแกรนด์นะซึ่งผมเองก็ได้ไปใช้บริการมาแล้วนะครับนะก็พบว่าเป็นโรงแรมที่น่าให้การสนับสนุนนะครับนะเป็นโรงแรมที่ ก็ใหม่นะเป็นโรงแรมใหม่นะครับแล้วก็สะอาดสะอ้านนะแล้วก็มีอาหารเช้านะครับนะถ้าเกิดว่าช่วงสงกรานต์หาที่พักไม่ได้นะครับนะก็อย่าลืมนะครับนะโรงแรมชัยนาทแกรนด์นะครับนะผมการันตีว่าผมไปใช้บริการมาแล้วใช้ได้ทีเดียวนะครับดีทีเดียวไม่ดีนะถ้าไม่ดีไม่มีคุณภาพผมไม่ยืนยันไม่การันตีให้นะครับนะสนใจก็ 0931820767 นะ 0931820767 นะครับมีอาหารเช้ากาแฟก็ร้านอาหารนี่ก็ถือว่า ทำอาหารอร่อยนะครับแล้วก็ที่ผมชอบก็คือสะอาดนะเป็นสถานที่ที่สะอาดมากๆเลยนะครับนะก็ร้านอาหารท่าพระจันทร์นะ ก็สนใจก็นะครับนะใครผ่านไปทางชัยนาทนะครับอยู่ในตัวเมืองชัยนาทเลยนะครับนะก็ห่างจากตลาดชัยนาทก็ไม่เท่าไหร่นะครับนะก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่น่าสนใจที่หนึ่งไว้เป็นตัวเลือกสำหรับสมาชิกหรือว่าท่านใดที่เดินทางไปชัยนาทหรือว่าผ่านไปแถวนั้นนะครับ <coughs> ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่1นะครับนะคู่ที่1ของ รายการมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่16นะก็ลุ้นเชียร์มวยช่อง7แล้วก็เดี๋ยวผมจะรายงานว่า ลอตเตอรี่ออกอะไรให้ด้วยนะครับนะเวลาถ้าเกิดว่าผมพากมวยแล้วมันตรงกับ วันที่หวยออกนะครับนะผมเองก็มีลุ้นหวยนะครับนะก็มีหวยวิเคราะห์หวยให้กับสมิธไปลุ้นไปเชียร์ด้วยนะครับนะก็พูดง่ายๆเลยว่าชีวิตติดลุ้นกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันอาทิตย์นี้นะครับนะมีทั้งมวยทั้งหวยแล้วก็ถ้าใครชอบฟุตบอลก็กลางคืนก็มีฟุตบอลด้วยนะครับคู่ที่1ครับศึกมวยไทยเจ็ดสีเป็นการพบกันระหว่างทางด้านขาวแดงก้องมีชัยจิตเมืองนนท์พัฒนาเขาฝ่ายนมลอนันตชัยลนาวอเตอร์ไซค์มวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนัก112ปอนด์เป็นมวยรอบปูนเสือเช่นเดิมนะครับสำหรับทางด้านของก้องมีชัย <coughs> จิตเมืองนนท์นี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็ดูว่าจะเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับรูปร่างเก็บการวุฒิทำได้ดีมีทนอกปิดในชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยทรงมวยก็แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับนะกระดูกบนการผ่านมวยก็ดูว่าจะใกล้เคียงกันทีเดียวนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านฝ่ายแดง ก็มีชัยในอายุ16ปี165เซนจาก101กระดูกมวยก็ประมาณสัก50ครั้ง ซ้อมอยู่ที่101ครับไปปล่อยก็55 กิโลกรัมเวทชกประจำก็110ถึง112 ปอนด์ปี 67-68 ชกไปแล้ว4ครั้งก็ชนะ2ครั้งแล้วก็แพ้2ครั้งครับ การชนะ2ครั้งเป็นการน็อก1ครั้งในยกที่5นะชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดใน20ครั้งเลยน็อกคู่ชก4ครั้งครับแล้วก็แพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุงนี่2ครั้งนะครับนะก็น็อก4แพ้น็อก2นะครับนะเคยชกที่โจทย์แล้ว1ครั้งก็แพ้คะแนนนะครับแต่ก็เป็น มวยสายของจิตเมืองนนท์นะครับนะสำหรับทางด้านของก้องมีชัยส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซค์ ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็สูงยาวได้เปรียบเห็นชัดเจนนะทรงมวยก็ฝีมือบุกบนเขาในครับรูปร่างเก็บการวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกเป็นในชกวงนอกวงในดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันเลยนะครับนะก็คือพวกนี้แหละเป็นมวยครบเครื่องครับมีนอกมีในนะครับเดินมวยได้ถอยมวยเป็น ข้อมูลทางด้านเทคนิคของอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซค์อายุ 19 ปี 170 เซนก็สูงกว่า 5 เซนจากจังหวัดยะลากระดูกมวยประมาณสัก 50 ครั้งก็พอกันครับซ้อมอยู่ที่พัทลุงปล่อยๆก็ 53 54 กิโลกรัมน้อยกว่าประมาณสัก 1 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ 114 112 ปอนด์นะครับปี 67-68 นี่ชกไปแล้ว 9 ครั้งนะก็ชนะ 7 เป็นการน็อก 2 ครั้งในยกที่ 2 กับยกที่ 4 แล้วก็แพ้คะแนน 2 ครั้งชกเวทีเมืองกรุงมา 22 ครั้งก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับนะก็ชนะน็อกชกในเวทีเมืองกรุงถึง 9 ครั้งเลยนะเพราะฉะนั้นอาวุธมวยของท่านอนันตชัยนี่จะต้องแม่นยำแล้วก็หนักแรงมากๆด้วยนะครับนะก็ถือว่าชนะเกือบ 50% เลยนะชนะน็อกนะเกือบ 50% เลยนะครับแล้วก็เคยแพ้น็อกให้ทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุง 2 ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่ 3 ทั้ง 2 ครั้งเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้โอกาสที่จะลุ้นหล่นหลับทับน็อก สายต่ำภายใน 3 ยกก็ถือว่ามีโอกาสมากเลยทีเดียวนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นี่ขึ้นเวทีไปในรูปร่างในทางด้านของอนันตชัยฝ่ายน้ำเงินจะได้เปรียบรูปร่างสูงยาวใหญ่กว่านะครับทางมวยก็จะต้องเป็นทางด้านของก้องมีชัยที่รูปร่างเล็กกว่าแล้วก็จะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าหาส่วนด้านอนันตชัยซึ่งเป็นมวยที่มีนอกมีในนะก็จะคอยหาจังหวะดึงบังตั้งโต้นะครับแล้วก็คอยดักเสียบดักแทงแล้วก็ได้จังหวะชัวร์ๆก็อาจจะสวนหมัดสวนศอกนะเพราะแล้วก็มีเหลี่ยมหักล้มเททิ้งที่ดีด้วยนะครับนะฝีมือมวยจังหวะการอาวุธอะไรต่างๆความหนักแรงของอาวุธนี้ผมดูว่าทางด้านของอนันตชัยดีกว่านะครับนะทางด้านของก้องมีชัยจะชนะได้จะต้องพลิกในยกท้ายๆให้ทางด้านของอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซค์ซึ่งเป็นมวยสาย เกียรติพันธมิตรนะครับในช่อง 3 ประจำนี้ก็ดูว่า ต้องรอกันปลายๆเลยนะครับนะสำหรับทางด้านของ อนันตชัยนี่ก็ชกที่ช่อง 7 วันนั้นนี่ชกที่ช่อง 7 มา อนันตชัยนี่ก็เคยชกที่ช่อง 7 มาแล้วนะครับในวันนั้นนี่ ชกเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นมวย ตัวสำรองนะครับนะชก เขาเรียกว่าชกคัดเลือกตัวสำรองนะครับวันนั้นชกคัดเลือกตัวสำรองก็เป็นฝ่ายชนะคะแนน คู่ชกนะครับนะฝ่ายชนะคะแนนคู่ชกนี่วันนั้นก็ถือว่าชนะแสนศึกนี่ขาดลอยนะขาดลอยท้ายๆนะครับสำหรับทางด้านของ <coughs> อนันตชัยนะชกที่ช่อง7มา1ครั้ง คัดเลือกตัวสำรองคัดเลือกปูนเสือนะครับนะก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนแสงเอกสราชภูมิขาดลอยท้ายๆนะครับผมดูอยู่ในเวทีด้วยนะครับมวยคู่นี้ก็วิเคราะห์ชั้นเชิงมวยก่อนชกยังชอบไปที่ทางด้านของอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซค์นะครับ คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงราชศักดิ์ ลูกหมู่5พบทางด้านของฝ่ายน้ำเงินพลายพยัคฆ์ทอตอพระพลานารายณ์มวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนัก112ปอนด์ ทางด้านของฝ่ายแดงราชศักดิ์ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างจะสูงยาวทรงมวยก็ฝีมือบุญเข่าในครับรูปแรกเก็บการวุฒิทำได้ดีมีทนอกปีทนายชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะทรงมวยก็แข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็อาวุธมวยก็ถือว่าหนักแรงทุกลูกด้วยนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของราชศักดิ์อายุ20 ปี 171 เซนจากพัทลุงกระดูกมวยประมาณสัก 6-70 ไฟต์ปล่อยๆก็54 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ 112 113 ปอนด์ปี 68 ชกไปแล้ว1ครั้งนะก็ชนะคะแนนคู่ชกไปนะครับ ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็7ครั้งนะก็คือหายไปนานครับนะก็กลับมาภาคใหม่นะหายไปประมาณสัก3ปีได้นะครับแล้วก็กลับมาภาคใหม่นะชก7ครั้งนี้ก็ชนะ3เป็นการน็อก2ครั้งในยกที่2 3และแพ้4ครั้งเป็นการแพ้น็อก3ครั้งในยกที่2ยกที่3นะครับนะมาใหม่ๆนี่ดูว่าจะแพ้น็อกง่ายไปนิดนึงนะแต่ว่าช่วงหลังนี่สภาพร่างกายแล้วก็หัวใจก็ถือว่าดีขึ้นนะครับแต่เคยชกที่ช่อง7มาแล้ว1ครั้งก็ชนะคะแนนนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินพลายพยัคฆ์ทตพระพลานารายณ์ ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ดูว่าจะสูงยาวแต่ว่าอาจจะเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยนะครับนะทรงมวยก็ฝีมือผู้บนเข่าในครับลูกครับได้เก็บการอาวุธของชกทำได้ดีมีท่านนอกปิดไหนชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยวงในก็มีครับนะเคยชนะนกกุชกด้วยเข่าก็เคยนะครับนะแต่ส่วนมากนี่จะชกวงนอกดีกว่าวงในนิดๆนั่นเองนะครับข้อมูลทางเทคนิคของทางด้านพลายพยัคฆ์ทตพระพานารายณ์อายุ16ปีก็อ่อนกว่า4ปี167เซนก็ต่ำกว่าประมาณสัก4เซนจากจังหวัดระยองนะครับกระดูกมวยก็ประมาณสัก60กว่าไฟกระดูกมวยก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับนะซ้อมอยู่ที่จันทบุรีครับปล่อยๆก็53กิโลกรัมน้อยกว่า1กิโลนะเวทชกประจำก็112ปอนด์เพราะฉะนั้นรูปร่างในทางด้านของพลายพยัคฆ์จะบางกว่านะครับแล้วก็จะต่ำกว่าด้วยนะครับเตี้ยกว่าบางกว่าปี67 68ชกไปแล้ว8ครั้งนะก็ชนะ5ครั้งเป็นการน็อก2ครั้งในยกที่3 4และก็แพ้3ครั้งเป็นการแพ้น็อก1ครั้งในยกที่4ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้18ครั้งน็อกชก4ครั้งในยกที่2ในยกที่2แล้วก็ยกที่2 3 4แล้วก็แพ้น็อก2ครั้งในยกที่3ยกที่4นะครับเคยชกที่ช่อง7มาทั้งหมดนี้ก็7ครั้งเลยนะก็ชนะ4ครั้งเป็นการน็อก2ครั้งในยกที่2ทั้ง2ครั้งเลยเพราะฉะนั้นต้องจัดมากๆครับสำหรับทางด้านของปลายพยัคฆ์นะแล้วก็แพ้3ครั้งเป็นการแพ้น็อก1ครั้งที่ช่อง7ในยกที่3ด้วยนะครับ เมื่อคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่ทางด้านของราชศักดิ์จะได้เปรียบรูปร่างสูงยาวใหญ่กว่า แล้วก็ได้ส่วนหนากว่าหนาปึกเลยนะรูปร่างนี่ใหญ่กว่าชัดเจนแทบบังกันมิดเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าทางด้านของพลายพยัคฆ์นั้นเป็นมวยที่รูปร่างบางๆนะครับนะสูงบางแต่ว่ายังสูงไม่เท่าทางด้านของราชศักดิ์ทางมวยก็จะต้องเป็นทางด้านของราชศักดิ์ครับที่ต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าหาเพราะว่าชกวงในเก่งกว่าวงนอกส่วนทางด้านของปลาพยัคฆ์ซึ่งเป็นมวยวงนอกเก่งกว่าก็คงจะตั้งรับจับทางโดยบางตั้งโต้นะครับต้นๆก็คงจะคู่ขี้สูสีแต่ผมอ่านว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราชศักดิ์ขึ้นคอได้ทางด้านปลาพยัคฆ์ก็คงจะลำบากนะครับนะก็ต้นๆอาจจะพลิกไปพลิกมาได้แต่ว่าปลายๆผมดูว่าราชศักดิ์ลูกหมูห้าดีกว่านะครับ ชี้ตัวชอบกันช่างก็ยังชอบไปที่ด้านของราชศักดิ์ลูกหมู่ห้านะครับคู่ที่3ครับซึ่งเป็นรองคู่เอกของรายการในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงสมิงแดงวันของโอพัทรขฟานวลสิงห์สอโชคมีชัยมวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนัก127 ปอนด์ทางด้านของฝ่ายแดงสมิงแดงก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวดูว่าจะได้เปรียบเห็นชัดเจนนะทรงมวยก็ฝีมือบุญเข่าในครับลูกก็ได้เก็บการวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกปิดใน ชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันด้วยนะครับนะอาวุธมวยก็ถือว่าหนักแรงทุกลูกหัวจิตหัวใจดีธาตุมวยนี่ถือว่าทรหดมั่นคง ปลายๆนี่ถือว่าจะมั่นคงนะครับนะแต่ว่าหายจากเวทีนานประมาณสัก3 เดือนได้นะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านสมิงแดงอายุ 21 ปี 175 เซนจากสุราษฎร์ธานีกระดูกมวย 6-70 ไฟนะก็ซ้อมอยู่เพชร 40,000 นะครับปล่อยๆก็ 62 กิโลกรัมเดี๋ยวชกประจำก็ 126 ปอนด์นะครับนัดนี้ชก 121 กลางวันก็ถือว่าเป็นน้ำหนักสบายๆนะครับนะ ก็เคยชกที่ช่อง 7 มา ปี 67 ชกไปแล้ว 6 ครั้งนะก็ ชนะ 3 เป็นการน็อก 1 ครั้งยก 4 แล้วก็แพ้คะแนน 3 ครั้งชกเมืองกรุงมาทั้งหมดใน 25 ครั้งน็อกคู่ชก 5 ครั้งในยกที่ 3 ยกที่ 4 นะและก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าทางด้านของสมิงแดงน่าจะยืนระยะครบ 5 ยกนะครับ เคยชกที่ช่อง 7 มาทั้งหมดก็ 5 ครั้งนะก็ชนะคะแนน 4 ครั้งและก็เสมอ 1 ครั้งนะครับนะเสมอนัดแรกและก็ชนะมา 4 นัดติดต่อกันถ้าเกิดว่านัดนี้ชนะอีกก็มีโอกาสที่จะได้ลุ้นเสื้อสามารถช่อง 7 ได้เช่นกันนะครับ ส่วนทางด้านกับฟานเวอร์สิงห์สอโชคมีชัยสิงห์ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างเป็นรองทรงมวยฝีมือบุบุญเข่าในครับลูกครับได้เก็บการวุฒิทำได้ดีมีทนอกปิดไหนชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของด้านสิงห์อายุ 21 ปีเท่ากัน 170 เซนก็ต่ำกว่า 5 เซนติเมตรจากสุราษฎร์ธานีก็ถือว่าเป็นดาร์บี้แมตช์เมืองสุราษฎร์เลยนะครับกระดูกมวยชกมาก่อนนะครับนะก็ชกมากกว่าก็ประมาณสัก 80 ไฟนะก็ซ้อมอยู่ที่สอโชคมีชัยนะครับปล่อยๆก็ 63 กิโลกรัมมากกว่า 1 กิโลเวทชกประจำครับ 130 ถึง 131 ปอนด์นัดนี้มาชก 127 นะก็ต้องดูวันชั่งด้วยว่าคุมน้ำหนักกันมาแบบไหนอย่างไรนะครับนะผมเชื่อว่า มวยค่ายใหญ่น่าจะไม่มีปัญหาเรื่องของการทำน้ำหนักนะเพราะว่ามีวิทยาศาสตร์การกีฬาแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือที่ในสำหรับการลดน้ำหนักที่ดีพอสมควรที่เยอะนะก็ถือว่ามี ระบบฟิตเนสที่ดีนะครับนะเพราะฉะนั้นก็เลยเชื่อว่าอาจจะมาลดนิดหน่อยนะครับนะแต่ว่าจะต้องคุมเยอะอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าปล่อยๆก็หนักกว่า1กิโลแล้วก็เวทชกประจำก็จะมากกว่าประมาณสัก 3-4 ปอนด์เลยครับนัดนี้โดนบีบน้ำหนักลงมานะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านสิงห์นี่ก็ อายุ 21 ปีนะ170 เซนนะครับนะ ก็ดูว่าต่ำนะเตี้ยกว่านะครับนะเตี้ยกว่านะครับนะ ก็ปี 67 นี่ ปี 67 68 ชกไปได้7ครั้งก็ชนะคะแนน2ครั้งแล้วก็แพ้คะแนน5ครั้งนะครับนะชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดใน19ครั้งก็น้อยกว่าทางด้านของฝ่ายแดงประมาณ6ครั้งนะนกก็ชกเพียงครั้งเดียวในยกที่3แล้วก็ยังไม่เคยแพ้นกให้กับใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนะครับนะเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้ผมก็เลยอ่านว่าสู้กันอย่าง5ยกแต่ว่าในเรื่องของความหนักแรงทางด้านของฝ่ายแดงจะหนักแรงกว่านะครับนะแต่ว่าสิงห์ก็ชกเวทใหญ่กว่าด้วยนะครับนะชกเวทใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้ก็ถือว่าธาตุมวยน่าจะเพียงพอที่จะสู้กันยัน5ยกนะครับนะเคยชกที่ช่อง7มาแล้ว4ครั้งก็ชนะ2และก็แพ้2ครั้งนะครับในชกช่อง7ก็ถือว่ายังเป็นรองสถิตินี่ยังเป็นรองทางด้านของฝ่ายแดงชัดเจนนะครับ เมื่อคู่นี้ขึ้นเวทีไปในทางด้านฝ่ายแดงจะได้เปรียบรูปร่างสูงยาวใหญ่กว่านะครับนะส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินก็อาจจะได้ในเรื่องของล่ำปึ๊กนะเพราะว่าล่ำปึ๊กทีเดียวนะเพราะว่าชกเวทีใหญ่กว่านั้นมาปล่อยๆใหญ่กว่านั่นเองนะครับนะทางมวยก็จะต้องเป็นทางด้านของสิงห์ครับนะที่จะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าใส่นะเพราะว่าชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะถ้าเล่นฝีมือมวยวงนอกที่ผมดูว่าเป็นรองทางด้านของฝ่ายแดงด้วยนะครับนะต้นนี่ทางด้านของสิงห์สมิงแดงน่าจะออกนำก่อนเพราะฝีมือวงนอกดีกว่านะครับนะไม่เคยแพ้นอกใครสู้กันยัน5ยกนะดูว่าปลายๆมั่นคงกว่าด้วยนะครับ ชี้ตัวชอบก่อนช่างยังชอบไปที่นั่นของสมิงแดงวันของโอมนะครับคู่ที่4ครับคู่เอกของรายการในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างธนาแดงอัตชัยกีฬาสปอร์ตพัฒนาคำฝ่านวันเอกลักษณ์สสมานกาเมนมวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนัก122 ปอนด์นะครับนะการวิเคราะห์มวยของผมก็จะวิเคราะห์ให้แบบนี้1ครั้งก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว นักมวยช่างเสร็จนี่จะฟันธงหลังช่างให้อีกครั้งหนึ่งนะซึ่งสามารถที่จะติดตามได้เลยนะครับฟันธงหลังช่าง ช่วงนี้ก็จะขึ้นให้ไวนะครับนะก็จะขึ้นประมาณสัก9โมงนะประมาณสัก9โมงนะหลังจากที่นักมวยชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วก็จะขึ้นคลิปฟันธงหลังช่างของช่อง7ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับนะแล้วก็ที่ผมขึ้นประมาณ9โมงก็คือเป็นการเปิดโอกาสให้ สมาชิกที่ยังไม่ได้สมัครก็มีโอกาสที่จะได้สมัครเพราะฉะนั้นเวลามันไม่กระชั้นชิดมากเกินเป็นการทำงานที่สะดวกสบายของทั้งสองฝ่ายด้วยของผมด้วยแล้วก็ของสมาชิกด้วยมีเวลาเหลือมากเพียงพอที่จะรับสมัครสมาชิกกันนะครับ สำหรับทางด้านของอัธชัยนี่ก็เป็นมวยซ้ายครับรูปร่างก็ดูว่าจะ สูงยาวพอๆกันนะทรงมวยก็ประเภท ฝีมือนะครับนะฝีมือวงนอกดีครับประเภทเตะขาเจาะยางต่อยหมัดช่วงหลังนี่ไม่ค่อยเดินมวยเท่าไหร่นะครับนะมีทั้งเดินมวยได้ถอนมวยเป็นด้วยนะครับตามประสบการณ์มวยที่ชกมาเยอะนะครับนะก็อาวุธมวยนี่หนักแรงลุ้นระดับนับน็อกได้ก่อนนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของด้านอัตชัยอายุ 23 ปี 168 เซนจากจังหวัดพะเยากระดูกมวยก็ชกมาเป็นร้อยปล่อยๆใน 60 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ 122 ถึง 124 ปอนด์ปี 67-68 ชกมาแล้ว 8 ครั้งนะก็ชนะ 5 ครั้งเป็นการน็อก 1 ครั้งในยกที่ 3 แล้วก็แพ้คะแนน 3 ครั้งครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดใน 30 ครั้งน็อกคู่ชก 5 ครั้งในยกที่ 3 4 แล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็ได้อ่านว่าไม่น่าจะแพ้น็อกใครทางด้านของคู่ชกนะครับเคยชกที่ช่อง7มาทั้งหมดใน 6 ครั้งนะก็ชนะคะแนน 2 ครั้งแล้วก็แพ้คะแนน 4 ครั้งก็เป็นการชกกลางวันที่ไม่เก่งครับสำหรับทางด้านอัตชัยชกที่ช่อง7ไม่เก่งด้วยนะครับนะถ้าเก่งนี่ก็คงจะดังระเบิดเปรี้ยงปร้างไปแล้วนะครับนะแต่ว่า ก็ดูว่ายังไม่โด่งดังเท่าไหร่นะครับนะเพราะว่าชกกลางวันทีไรปลายๆชอบยุบนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเอกลักษณ์สสมานกาเมนนี่ก็เป็นแชมป์มวยรอบปูนเสือตัวที่ 18 นะครับนะก็อายุมากกว่านิดหน่อยนะครับนะก็นัดนี้ก็น่าจะเป็นการได้มาแก้มือนะครับนะก็เป็นนักมวยที่ต้องบอกว่าเคยเลิกมวยไปแล้วครั้งหนึ่งนะแล้วก็กลับมาภาคใหม่อีกภาคหนึ่งนะครับนะก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างในจะสูงยาวเท่ากันนะทรงมวยก็ฝีมือบุบนเข่าในครับลูกก็ได้เก็บการวดทำได้ดีมีท่านนอกปิดถนัยชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะแล้วก็มีหมัดในศอกที่อันตรายเช่นกันนะครับนะศอกซ้ายเป็นมวยที่ซ้ายหน้านี่จัดจ้านทีเดียวนะครับนะแล้วก็กระดูกเบอร์มวยการผ่านมวยก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับนะชกช่อง7ได้เป็นแชมป์มวยรอบปูนเสือก็ถือว่าชกช่อง7เก่งกว่านะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเอกลักษณ์นี่อายุ 26 ปีก็แก่กว่า 3 ปี 170 เซนก็สูงกว่า 2 เซนจากศรีสะเกษ กระดูกมวยก็ชกมาเป็นร้อยปล่อยๆก็ 59 น้อยกว่า 1 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ 122 ถึง 124 ปอนด์นะครับในปี 67-68 ชกไปแล้ว 8 ครั้งก็ชนะ 4 ครั้งเป็นการน็อก 1 ครั้งยกที่ 3 แล้วก็แพ้ 4 ครั้งเป็นการแพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่2นะครับในชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดใน 50 ครั้งก็มากกว่าทางด้านฝ่ายแดง 20 ครั้งนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงนี่ก็ 5 ครั้งครับไม่เป็นการน็อกภายใน 3 ยกแล้วก็แพ้น็อก 4 ครั้งในยกที่ 2 กับยกที่4นะครับเธอชกที่ช่อง7มาแล้วถึง 15 ครั้งนะก็ชนะที่ช่อง7ใน 10 ครั้งเป็นการชนะคะแนนทั้งหมดแล้วก็แพ้ 5 ครั้งเป็นการแพ้น็อก 3 ครั้งในยกที่ 3 ยกที่ 4 2 ครั้งนะครับ ทางด้านของเอกลักษณ์นี่ไม่เคยชนะน็อกใครที่ช่อง7นั่นเองผมก็อ่านว่าน่าจะสู้กับชัยยัน 5 ยกเลยนะครับนะมวยคู่นี้ไม่น่าจะน็อกกันได้นะครับนะแต่ว่าการแพ้น็อกที่ช่อง7ของเอกลักษณ์นั้นแพ้น็อกไปถึง 3 ครั้งในยกที่ 3 กับยกที่ 4 เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้ถ้ามีการน็อกเกิดขึ้นผมก็ยังอ่านว่าทางด้านของอัธชัยมีโอกาสที่จะชนะน็อกทางด้านของเอกลักษณ์มากกว่านะครับ มวยคู่นี้ขึ้นไปนี่ทางด้านเอกลักษณ์จะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับเนื่องจากว่าทางด้านของอัธชัยช่วงหลังนี้ไม่เดินนะครับนะก็คอยดักเตะดักต่อยนะ ฟันศอกอะไรประมาณนี้นะครับนะแล้วก็อาศัยลูกแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับนะส่วนทางด้านของเอกลักษณ์ก็จะต้องเดินเข้าใส่เพื่อที่จะปล้ำฟัดและตีเข่าในเพราะวงนอกนั้นเป็นรองลูกหนักลูกแรงนั้นเป็นรองนะครับมวยคู่นี้ก็เคยชกกันมาแล้ว1ครั้งนะเมื่อวันที่ 22 มกราคม 68 พิกัด 124 ปอนด์วันนั้นชกกลางคืนดึกแล้วนะที่จังหวัดสระแก้วรูปเกมก็คู่ขี้สูสีมาประมาณ 4 ยกกว่านะครับแต่ว่าปลายยก 5 นี่ผมดูว่าแพ้อาการมวยให้ทางด้านของอัตชัยไปจริงๆนะครับนะมวยคู่นี้ก็คู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมาชูใครก็ได้นะครับนะแต่ว่าพอ 30 วินาทีสุดท้ายนี่อาการมวยของเอกลักษณ์ก็เหมือนกับยอมรับในความพ่ายแพ้นะครับนะแต่ว่าเกมการชกวันนั้นนี่ผมรู้ว่าเอกลักษณ์นี่เวลาขึ้นคอนี่จะขึ้นคอเก่งกว่าไล่แขนเก่งกว่าอัตชัยนี่จะลงเอวอย่างเดียวเลยครับนะเพราะว่าเป็นมวยที่ไม่ชอบเข่าในนะครับนะต้นๆอัตชัยออกนำก่อนนะครับแต่ว่าปลายๆนะครับนะขวางได้เอกลักษณ์ขวางได้อัตชัยลงเอวเมื่อไหร่นี่ราคาวิ่งไปเอกลักษณ์ชิวทันทีเลยนะครับนะเพราะว่าชกเมืองกรุงนี่เซียนมวยหรือว่ากรรมการจะไม่ชอบมวยที่ลงเอวนะครับนะถ้าเกิดว่าอัตชัยลงเอวเหมือนชกกันครั้งแรกนี่ผมเชื่อว่าราคาน่าจะวิ่งไปทางเอกลักษณ์นะครับต้นๆเอกชัยออกนำก่อนแต่ว่าปลายๆก็ยังมองว่าเอกลักษณ์น่าจะได้รับการชูมือจากกรรมการนะครับที่ตัวชอบกันช่างก็ยังชอบไปที่เรื่องของเอกลักษณ์สอสมานกาเมนนะครับ ก็ครบถ้วนกันทั้ง4คู่ครับสำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ชัดเชมวยก่อนชกของช่อง7สีนะครับนะส่วนฟันธงหลังช่างก็จะมีการวิเคราะห์จะมีการฟันธงคู่ที่5กับคู่ที่6ให้ด้วยนะครับนะเผื่อว่า มี การถ่ายทอดสดนะครับมีการน็อกกันมีการถ่ายทอดสดผมเองก็จะพากคู่ว่าของสมาชิกทุกครั้งนะถ้าเกิดว่ามีการถ่ายทอดผมก็ต้องเตรียมข้อมูลมวยไว้ให้ด้วยนะครับนะท่านใดยังไม่มีตัวช่วยนะครับอยากฟังผมพากย์มวยในเวทีก็ 082-751-1988 082-751-1988 โทรไปสมัครกันได้เลยนะครับนะชอบแบบไหนอย่างไรก็บอกกันได้นะครับแล้วก็ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ